อ๋อ ตัดใส่กระป๋องมันจะได้ไม่เลอะเทอะใช่ไหม
ถ้าจะน้องก็บอกเลอะเทอะแน่
อ๋อ ถ้าตัดแบบไม่มีกระป๋องรองต้องเลอะเทอะแน่นอนเลย
ตัดก็จะตก
พักแขนก่อนไหม พักมือก่อนไหม ตัดนานๆก็ปวดนิ้วนะ โอเมก้าเรียนรู้ใช่ไหม ยิ่งตัดหนาเท่าไหร่มันก็ยิ่งตัดยากใช่ไหม แต่ถ้าตัดแบบไม่กี่ ตัดบางๆมันจะตัดง่าย อันนั้นอะตัดหนาๆ
น้องชื่อมัน
ตัดหนาๆมันจะตัดยาก แต่ถ้าเราตัดแบบว่าน้อย น้อยก้านอะ จะตัดง่ายใช่ไหมคะ
อืม อืม No.